สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนักษัตรปีกุน เดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ไพ่เปิดไว้แล้วนะคะ อันนี้เรื่องการงานก่อนเลยนะคะ การงาน เดือนนี้เดือนสิงหาเป็นเดือนที่หลายๆลัคนาราศีและนักษัตร เปลี่ยนงาน เปลี่ยนระบบกันเยอะ รวมไปถึงปีกุนด้วยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไพ่ขึ้นชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงอาจจะกลางเดือน เด่นสุดนะคะ กลางเดือนค่อนไปปลายค่อนไปทางปลายเดือนจะเด่นสุดเรื่องการเปลี่ยนงาน มีการออกจากงานแน่นอนค่ะ บางคนอาจจะออกเพราะว่าอยากจะออกมาพักผ่อนเอง อยากจะออกมาพักใจ แต่บางท่าน เป็นการ โดนปลดออก แต่การลาออกหรือปลดออกมันเป็นการตัดสินใจกระทันหัน มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหันแบบเราไม่ได้ ตั้งตัวนะคะ บางท่านอาจจะเป็น บริษัทปิดกิจการหรือล้มละลายก็เป็นไปได้ในนั้นนะคะ แต่เป็นสิ่ง แต่เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่า บางท่านออกจากงานแล้วได้ออกมาพักผ่อน บางท่านออกมาแล้วรู้สึกว่า ดีกว่าอยู่ที่เดิม ถึง ตัวเราอาจจะไม่ได้เตรียมใจที่ว่า จะมีการออกจากงานกระทันหัน นะคะ หลักๆเดือนนี้ ปีกูลออกมาอาจจะมีการ เริ่มงาน เริ่มงานที่เป็นงาน งานอิสระงานกิจการของตัวเอง แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแน่นอนนะคะ เรื่องที่ว่า ในที่ทำงานมีเรื่องเกิดขึ้นกระทันหัน แบบที่เราไม่ได้คาดคิดนี่คือเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แต่เป็นการลาออกหรือปิดกิจการ แล้วทำให้เรารู้สึกรู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นนะคะ กลางๆถึงปลายปลายเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนะคะ หมายถึงว่ายังไง เราออกจากงานเรา ลาออกเอง ตัดสินใจกระทันหัน จะมีเรื่องที่ทำให้เราเครียด เครียดตามหลัง ตอนแรกลาออกอาจจะมีความสุขนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยออกมาก็ได้พักได้หายใจ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ แต่ว่าพอออกมามาทำอะไรเป็นของตัวเองแล้ว กลับไม่เป็นอย่างที่เราคิดเท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่ตอบไม่ตอบโจทย์เราเท่าไหร่ แต่เดือนนี้ไม่พ้นนะคะ ต่อให้ใครหรือท่านใดไม่อยากจะเปลี่ยน ไม่อยากจะออกจากงาน ก็ต้องมีการเปลี่ยน มีการออกนะคะ ส่วนเจ้าของกิจการหรืองานธุรกิจของตัวเอง เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันค่ะ บางท่านอาจจะเปลี่ยนอาชีพสายอาชีพของตัวเองไปเลย ซึ่งก็นำความเครียดและก็กังวลมาให้เราไม่น้อยนะคะ เราวิตกเรากังวล อาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี เราเปลี่ยนแล้วจะดีไหม แต่สถานการณ์มันจะพาให้เราต้องเปลี่ยนนะคะ จากที่เราทำกิจการของตัวเองก่อนหน้านี้หรือเป็นนายตัวเอง ก็แฮปปี้ดีก็มีความสุขดีนะคะ แต่ว่าสถานการณ์มันพาให้เราต้องเปลี่ยนปุ๊บ มันจะนำความวิตกกังวลเครียดมาให้เรา อันนี้โดยเฉพาะท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ต้นๆเจ้าของกิจการหรือเป็นนายตัวเอง ต้นๆเดือนอาจจะรู้สึกว่ายังมีความสุขก็ยังแฮปปี้นะคะ แต่มันจะมาทุกข์กลางๆถึงปลายเดือนเลย ปลายๆเดือนเราจะรู้สึกได้เลยว่าเรามีสิ่งที่เราต้องรับมือเยอะนะคะ สิ่งที่เราต้องเครียดต้องกังวลมีเยอะ แต่เดือนนี้บอกได้ว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ต่อให้ไม่อยากเปลี่ยน ต่อให้ฝืนยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยน ไพ่ขึ้นมาชัดเจนมากเลยนะคะ เปลี่ยนเครียด แต่ว่ามันจะนำความเจริญมาให้เราทีหลัง ถ้าเราอดทนแล้วก็สู้นะคะ จริงๆเดือนนี้บางท่านอาจจะรับรู้มีเซนส์หรือสัมผัสในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้สูงนะคะ เรื่องการงานก็จะประมาณนี้นะคะ เดือนนี้บางท่านอาจจะอยากชิล แต่สถานการณ์จะไม่พาให้เราชิลนะคะ อาจจะต้องทำให้เราต้องแก้ปัญหา เหมือนเป็นไฟบังคับว่าเราต้องสู้อะค่ะ แต่ข้อดีคือถ้าเราต้องการคนช่วยเหลือเดือนนี้ถือว่ายังหาได้นะคะ เหมือนต้องการคำแนะนำว่าเราออกมาจะมาทำอะไรเอง หรือเราเจอปัญหาและอยากได้ที่ปรึกษาที่ระบายจะมีนะคะ มาดูเรื่องการเงินกันดีกว่าค่ะ เรื่องการเงินนะคะ จะสัมพันธ์กับเรื่องการงานเลยนะคะ เรื่องการเงินก็อาจจะมีการ เหมือน เหมือนมีการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง กะทันหัน จะมีผลกับการเงินของ การเงินของเรา คือค่าใช้จ่ายอยู่ดีๆ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่ว่าเราสามารถ มีจ่ายนะคะ ก็คือสามารถเอา สามารถเคลียร์ค่าใช้จ่ายได้ ก็คือมีเงินเหลือที่จะไปใช้ไปจ่าย เดือนนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินนะคะ แค่ว่าระหว่างเดือนมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามีค่าใช้จ่ายที่เข้ามากระทันหัน แบบที่เราไม่คาดคิดแต่เรามีจ่ายค่ะ เรามีจ่าย เรื่องการเงินก็ ถ้าเดือนนี้ใครต้องการความช่วยเหลือก็มีคน ซัพพอร์ตนะคะ อาจจะรวมไปถึงท่านใดที่ต้องการไปกู้ เพื่อที่จะมาลงทุน หรือเพื่อที่จะมาเปิดกิจการของตัวเอง เดือนนี้ก็ถือว่า มีนะคะ สามารถกู้ได้กู้ผ่านนะ มันจะเป็นแค่อารมณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราตั้งรับไม่ทัน เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของการงานมีผลกับการเงินของเรานะ แต่ว่าเรื่องการเงินของเรา มันจะเป็นแค่ระยะสั้นๆในเดือนนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเงินอาจจะตึงมือนะคะ แต่ภาพรวมโดยทั้งเดือนคือเรามีเงิน ใช้จ่ายได้สบายอยู่แล้วนะคะ อืม ไพ่ยังขึ้นมาเพิ่มเติมเรื่องการงาน บางท่านอาจจะ ไม่เป็นนายตัวเอง ถึงจะตกงานกระทันหัน หรือโรงงานปิดกิจการ บริษัทปิดกิจการ แต่เราจะได้งานใหม่นะคะ อาจจะได้งานใหม่ ได้งานใหม่ถ้าในกรณีไม่เป็นเจ้าของกิจการ ต้องการทำงานประจำต่อได้นะคะ งานนับงานจะมีได้ก็ต่อเมื่อ มันมาจากการที่เราจบบางสิ่งบางอย่าง อาจจะ โดนปลดออกกระทันหันหรือลาออกกระทันหันนะคะ งานมันจะมาจากที่เราจบอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหัน แบบที่เรา เหมือน ไม่ได้ตั้งรับอะค่ะ แต่พอเราไปไปหางาน ดันได้งาน งานจะได้นะคะ อันนี้เพิ่มเติมเรื่องการงานให้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เรื่องการงานเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เดือนนี้ เรื่องการเงินจะประมาณนี้นะคะ ปัญหาเรื่องเงินจริงๆเลย โดยรวมทั้งเดือนไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าจะเป็นแค่ อารมณ์เราเฉยๆนะคะ แบบความรู้สึกนอยของเราที่รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายอยู่ดีๆก็เข้ามา อยู่ดีๆก็ต้องเปลี่ยน อยู่ดีๆก็ต้องออกจากงานนะคะ แต่ว่าเรามีเงินสำรอง บางท่านมีเงิน เงินสำรองในตัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่เป็นผล มาดูเรื่องความรักกันดีกว่าค่ะ มาดูชาวโสดก่อนนะคะ หรือท่านที่เป็นแฟน อาจจะยังไม่มีสถานะ ถึงครอบครัวอาจจะเป็นแฟนคนคุยหรือว่าโสดนะคะ อืม ถ้าเรื่องความรักจะมี คนเข้ามานะคะ น่าจะประมาณ ปลายปลายเดือนไปแล้วอะค่ะ จะมี คนที่ถูกใจเข้ามานะคะ เพราะว่าต้นต้นเดือนเราอาจจะ ยังไม่ค่อยเปิดใจ อาจจะมีฟีลแบบ งงกับสิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะมีสิ่งที่ต้องให้เราไปแก้ปัญหาตัดสินใจนะคะ เดือนนี้ท่านที่เปิดใจ จะมีคนเข้ามา แต่ว่าอาจจะ มีท่านที่ อาจจะมีคนเจ้าชู้เข้ามา หรือเข้ามาเพื่อ คบแบบหวังผล แบบไม่จริงใจ แล้วจะมีประเภทแบบ อ่า คบแบบว่า ไม่ให้สถานะนะคะ คบแบบลับๆ ก็คือความสัมพันธ์อาจจะไม่ถูกต้องหรือไม่ ไม่เป็นที่เปิดเผยนะคะ บางท่านเดือนนี้อาจจะไม่เปิดใจขออยู่สวยๆ ขออยู่สวยๆ ไปก่อนนะคะ เพราะว่าขอเคลียร์เรื่องการเงินการงานก่อน เดือนนี้ค่อนข้างที่จะไปจริงจังกับเรื่องการเงินซะเยอะ โฟกัสเรื่องการเงิน จริงๆเนื้อการเงินไม่ได้มีปัญหานะคะ อาจจะถึงมีปัญหาตึงมือก็แค่ระยะสั้นๆนะคะ ทั้งเดือนโดยรวมถือว่าการเงินดี โอ้ ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ ความรักถ้าเปิดใจเราดูจริงๆอ่ะ เดือนนี้มีหลายท่านที่เข้ามา ท่านที่มีแฟนหรือคบอยู่ คู่อาจจะช่วยเราได้ support เราได้นะคะ เราอาจจะขอความช่วยเหลือเรื่องการเงิน เขาอาจจะช่วยเหลือเราได้ หรือเขาอาจจะให้เรายืมเงิน ในช่วงที่เราต้องการใช้เงินด่วนนะคะ ท่านที่มีแฟนมีคู่นะคะ ถือว่า แฟนอาจจะช่วยเราได้ แต่ท่านที่โสดอ่ะ อาจจะไม่เปิดใจนะ ดูแล้ว อาจจะไม่เปิดใจ มีความลังเลว่า จะเปิดใจไหม ไม่เปิดใจไหม คนนี้เป็นยังไง เดือนนี้เราค่อนข้างที่จะ มีเซนส์ในการ ในการเลือกคนนะคะ เรารู้ว่าเขาเข้ามา เขาคิดยังไง เขาเป็นคนแบบไหน เราจะรู้สึกสัมผัสได้ในเดือนนี้นะคะ ถ้าความรักเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างมีเสน่ห์ ถือว่ารู้สึกว่า อ่า คนนอกมองเราเข้ามารู้สึกว่าเราดูดีนะคะ เดือนนี้เรียกว่ามีเสน่ห์ แต่ตัวเราเองมากกว่าค่ะ เวลาคนจะเข้ามาเราอาจจะมีการคิดเยอะนิดนึง นะคะ มาดูท่านที่มีครอบครัวแล้วดีกว่าค่ะ ดูจากไพ่แล้ว ท่านที่ไม่เปิดใจหรือลังเลเวลาคนเข้ามาคุยอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะ เพิ่งจะอกหักมาไพ่ขึ้นมาว่าเพิ่งจะเสียใจผิดหวังมาอกหักมานะคะ มาดูไพ่สรุปกันนะคะ เพิ่มเติม เดือนนี้เพิ่มเติมนิดนึงเรื่องสุขภาพนะคะ ท่านใด ที่ คิดเยอะเครียดกังวลเยอะอาจจะมีผลกับสุขภาพ ชาวปีกุนเวลาเป็นอะไรอาจจะเป็นเยอะนะคะอาจจะเป็นหนักได้ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ให้สรุปเดือนนี้ยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีเรื่องให้เราวิตกกังวลกับอนาคต เพราะว่า เรื่องการงาน นะคะ มันเกิดการแบบ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นปุบปับฉับพลันนะคะทำให้เราอาจจะ ไม่ได้ตั้งรับทำให้เครียดกังวล แต่โดยรวมอาจโดยรวมแล้วถือว่าดีนะคะอาจจะเครียดวิตกกังวลในช่วงระยะแรกที่เกิดปัญหาเกิดเรื่องขึ้น แต่มันจะทำให้เรา เห็น เห็นทางนะคะ ได้เปลี่ยนหรือออกจากงานอะทำให้เราแฮปปี้ขึ้นด้วยซ้ำนะคะรู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นรู้สึกรีแลกซ์มากขึ้นถึงจะต้องมาเริ่มใหม่ก็จริง เดือนนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินแต่ ค่อนข้างที่จะ คิด เรื่องเงินเยอะนะคะในเดือนนี้ท่านที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำงานพักมานาน ก็อาจจะได้มีการทำออกมาทำอะไรเองนะคะ ออกมาทำอะไรเองอาจจะตกงานมานานหลายเดือนหลายปีหรือไม่ได้พักผ่อนอยู่บ้าน เดือนนี้อาจจะได้ออกมาทำนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเดือนนี้จะมีการมาเริ่มไม่ว่าหางานใหม่หรือเป็นนายตัวเองใดๆนะคะ งานออนไลน์ก็เด่นนะคะ ไพ่บ่งบอกถึงว่าเดือนนี้ มันเป็นมันเป็นเรื่องดีสำหรับท่านที่หมดไฟก่อนหน้านี้รู้สึกว่า เหมือนหมดไฟ ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนตัวเองไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่มีพลัง เดือนนี้นะคะ เฉพาะปลายปลายเดือนเราจะรู้สึกได้ว่าเรากลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่ง เรากลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่งนะคะมีกำลังใจในการทำอะไรหลายๆอย่าง ในเดือน อ่า ชาวปีกุนที่ผ่านผ่านมาค่ะ จะมีหลายๆท่านเลยที่รู้สึกว่า เหนื่อยล้าเหมือนไม่มีไฟ เหมือน เหมือนไม่มีกำลังใจ ใช้ชีวิตไปวันๆเหนื่อย เดือนนี้จะกลับมา มี power อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนมันเป็นการแบบว่า กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง กลับมาแฮปปี้อีกครั้งหนึ่ง ไพ่โดยรวมเดือนนี้ รู้สึกว่ามีความสุขกว่าที่ผ่านมานะคะ อาจจะไม่ใช่ต้นเดือน จะเป็นกลางหรือปลายเดือน เราจะรู้สึกว่าเราแฮปปี้ขึ้น ถึงจะมีสิ่งที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นแต่ว่าแฮปปี้นะคะ มันอาจจะทุกข์ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนแต่ปลายเดือนเราจะรู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ มันทำให้เราเปลี่ยน ไปในทางที่ดีทางที่มีความสุขมากขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ไพ่เป็นในทางที่ดี เราอาจจะต้องฝ่าฟัน อุปสรรคหรือปัญหาในช่วงระยะแรกแค่นั้นนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ